สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม nexto นะคะ หัวข้อใบลดหนี้ซื้อนะคะ กดขีด3ขีด หาใบลดหนี้ซื้อนะคะ หลังจากนั้นกดบวกนะคะ ในที่นี้เราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้นะคะ แต่เราขอไม่เปลี่ยนแวตรวมในบาท ซื้อสดคืนของ แต่เราจะไม่เลือกอันสุดท้ายนะคะ กด Invoice อ้างอิง เพื่อเลือกบริษัทที่เราต้องการนะคะ กดเลือกบริษัท หลังจากนั้นให้กดเพิ่มสินค้าและบริการนะคะ เลือกสินค้าและบริการที่เราต้องการเลยค่ะ กดเพิ่มจำนวนตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เช็คดูรายการนะคะว่าถูกต้องไหม หลังจากนั้นกดถูกต้อง เซฟนะคะ ก็จะมีรายการใบลดหนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นแบบนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ